ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกธารทิพย์สะพานสองครับทุกคนเนาะในอำเภอประจันตาคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของน้ำตกเนาะผมถ่ายจากด้านบนสะพานมาครับ ที่นี่เรียกว่าน้ำตกธารทิพย์สะพานสองเนาะซึ่งความพิเศษของน้ำตกเจ้าตัวเนี่ยกลางคืนครับเขาสามารถมาเล่นน้ำพักผ่อนกินข้าวกินอาหารบริเวณนี้ได้เลยครับเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นไฟไหมครับ ก็เปิดน่าจะถึงประมาณสักสี่ทุ่มได้นะ เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาเนาะแล้วก็ช่วงเนี้ยถือว่าเป็นช่วงของ high season ของจังหวัดปราจีนบุรีเนาะในส่วนของด้านน้ำตกเนาะเพราะว่าน้ำเขาสีค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็จะมีให้นักท่องนักท่องเที่ยวของเรานั้นอะมาเล่นกันเยอะครับ นี่ เห็นไหม จะมีเป็นแคร่ไม้ไผ่เนาะแล้วก็มีเพิง กันฝนประมาณนี้นี่นี่ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้มันอยู่ติดถนนเลยครับทุกคน อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำตกประมาณนี้ นี่ นี่นี่ น้ำตกประมาณนี้เลย ก็ สวยๆเลยครับ ตรงนี้เนาะ น้ำแบบว่ากำลังน่าเล่นครับช่วงนี้เนาะก็ ประมาณนี้ครับเนาะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่น้ำตกธารทิพย์เนาะก็สามารถปักหมุดใน Google Map ได้เลยครับ แล้วก็จะมาถึงได้เลยทุกคน อันนี้มาง่ายมากเนาะเพราะว่ามันติดถนนใหญ่เนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวช่วงวันหยุดเนาะก็ที่นี่ถือว่าเป็นจุดฮอตฮิตอีกที่หนึ่งเนาะ ลองจากน้ำตกสาวน้อยมาก็จะเป็นน้ำตกธารทิพย์เนี่ยที่จะมีผู้คนเนาะเขามานั่งเล่นพักผ่อนกันประมาณนี้ครับทุกคน